โดยกับสบายดีแหละสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเพื่อสุขุทุกคนเด้อ ตอนนี้ก็มาพบพ่อกับน้องแหล่อีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยทั้งน้องแหล่ก็อยู่เฮือนมื้อนี้บ่ได้ออกไปไสเลยเนาะ ตั้งแต่เช้าพุ่นแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ก็ พบพ่อกับน้องแหล่อีกก็สิมาอัน อนามัยเรือนบ้านเฮือนชานนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยปัดกวาดแถวอันเดินบ้านนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องทำความสะอาดเนาะโดย โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องกะมื้อนี้บ่ได้ออกไปไสก็เลยมาอันทำความสะอาดเดินบ้านอยู่แถวเฮือนนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย ก็ยังมีขี้เหนียวขี้เหงื่ออยากหกแน่แถวเฮือนของน้องเหล่ก็ได้เนาะ โดย มื้อนี้ทางไอ้ทงเพิ่นกะ มาตั้งแต่ตอนเช้าพุ่นเพิ่นเมื่อแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่นกะ เมื่อทำความสะอาดบ้านเพิ่นคือกัน โดย เนาะมากันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เครื่องในบ่อนตูบน้อยของไอ้ทงกะทางน้องเหล็กะเก็บใส่กระสอบไว้ดีๆแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเพราะวันกะหกหลาย โดย โอ้น้องลินเพิ่นกวาดถ่าอยู่เนาะ ตอนค่ำๆพุ่นแหล้วเนาะทางน้องแหล่จังสิจังสิได้อัน ไปหับทั้งแม่เพิ่นแม่เพิ่นไปเตาถ่านช่วยแม่เฒ่าบ่เรือแนวใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บางเทื่อกะไปหาหน่อไม้ทั้งแม่เพิ่นกะแบบอ้อยเพิ่นเผาเฮือน บางเถื่อกับน้องแหล่ไปบางเถื่อกับทางแม่ไปเนาะเปลี่ยนกันโดย อ่ะสบายดีฮัม โดย เอาไม้เอาไม้กวาดมาใส่ละ พากันอนามัยเดินบ้านเนาะมื้อนี้สบายดีน้องละน้อย โดยได้ไปเอากระเข่งหันได้มา สบายดีน้องลีน
สบายดี
โดย กะพากันกินข้าวหากันแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องกะ พากันกินข้าวกับต้มหน่อไม้แม่เพิ่นไปหาเมื่อวานนี้ได้หลายเติบเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยกะ เมื่อคืนนี่กะแกงกินน้ำ ต้มตั้งหม้อหนึ่งเนาะพ่อแม่พี่น้องโดย มีแต่หน่อไม้สังไพรทั้งเบิด เด้หาละ น้องละน้อยบ่เห็นบ่ กองทรายนี่กะเจือนลงอีกแล้ว เด็กน้อยก็บ่ได้ขึ้นลิ้นดอกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มีแต่ตัวหมา หมาขึ้นไปเจือน มือนี้ก็เป็นอัน บดบดแล้วก็ฮ้อนๆจะบ่ฮู้ว่าเป็นหยังเนาะพ่อแม่พี่น้อง ตกอยู่พ้นก็ได้ ตกตลอดบางมือก็แบบมันเป็นเอาเอา แต่คือเห็ดปวกสิออกนี่แหละ กวดมาพี่โลดน้องลิ้นแล้วก็ส่วนไปอันจูดอยู่กองขี้เหงื่อพุ่นละ กวดไว้หันมันก็หกในหันเลย เก็บขึ้นในกระถางนะ อืมกวาดมาโลดน้องลิ้น เด้ตัวเป็นกระปุกนะก็ได้ เดี๋ยวเอ้ยกวาดจอยดอก ไปเก็บทางนั้น อันนี้ก็เป็นถ้วยตอกถ้วยแตกนี่ก็ หกไปเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ได้กวาดเขากระโหลง แนวตักขี้เหงื่ออะไรเนาะพ่อแม่พี่น้อง
ไปเอามันพายก่อน
ไปถอกก่อนก็ได้ฮัมไปถอกบนขี้เหงื่อเลยเด้อไม่ต้องถอกอันนั้นออกมาเด้อ นี่น้องลิ้นมาพี่ก่อนเจ้านะ นี่กวาดเอาเบิดก่อนจังไปทางทางใหม่ เสียวมากวาดขี้ดินสะบ่ไม่พอยนะน้องละน้อยบ่เอามาละ เอาไว้กวาดเฮือนกวาดซ่านพู เดี๋ยวยังกองนั่น คึมคึมเนาะพ่อแม่พี่น้องบ่ฮู้ว่าเป็นอะไรมื้อนี้ เป็นหอนหอนเอาเอา
ขึ้นมาขึ้นมานั่งนี่ก็ได้นะ มาพี่กัน
นั่นก็ได้น้องลินแบบหาอันนั้นนะ หาถุงยางอะนะมามัดไว้ในนี่บัด เฮาสาหัวหรือว่าเฮาอันซักเครื่องอิหยังอัน แผบมันเบิดเหลือแต่ถุงมันเฮาก็หยัดเข้าถุงบัดมันเต็มแล้วเฮาก็ เอาไปถิ่มที่ทางขี้เหงื่อแล้วก็เฮาก็จูด แบบนี้มันจังบ่อัน จังบ่หกแบบนี้ จังแบบบ่แนมเห็นแต่อัน ถุงแผบกับถุงแผบกับถุงอัน ยาสระหัวนะ อืมเก็บหำเดี๋ยวฮะกระปุกฮะ ท่อยังก็เก็บโลด นี่นี่บนนี่ล่ะ นี่แก๊สนี่ก็เก็บเอา บ่ต้อง น้องละน้อยไปปัดเทิงเฮือนนี่ก็ได้ไปละไปเถื่อมันมันเปื้อนอีกเด้ นี่เก็บในแก๊สนั่นล่ะ
ไปถิ่มเลยครับ
ไป
มาปะ
ไป ไปกวาดทั้งพุ่นบัด
เบิ้งเบิ้งมามา อืม
อู้ เรียน ก็ต้องที่สิมา เก็บเมียนไม่แหลมกูกะ นี่ เก็บ
มาน้องลินบัดนี้จับให้เอ้ยนี่ เดี๋ยวเอ้ยปัดบัดนี้ ทางแม่ก็ยังบ่ได้มาอยู่เนาะ โอ้เพิ่นไปไสเก็บถ่านมาแล้ว บางเทื่อก็ไปหารับจ้างเก็บถ่าน แล้วก็ เก็บยานางบางเทื่อก็ได้
แบบนี้มันสั่นเตือน
ไปกับน้องดีสองคน
มันสินี่ มันสิว่ามันสิมา ก็เลยมันจะเลย ก็เลยคือ อืม
ทำมีบ่ขาดทำ
มัน มันสิมันสิว่า ระเบิด พูดมากเลย
ทำเอาในตักเหี่ยวให้เอื้อยนี่
นี่
ได้แล้ววะ
อืมกวาดออก
เออแหละผักกระดาวซา
แมนใช่บ่ เออบ่บ่แมน ลกออกโลดฮะ
มันมีโบงได
ลกออกโลดญาติยังบกน้อยๆอืม
เฮายานบงนะจ๊ะ
น้อยๆนึงก็ญาติมันก็ได้ อืมกวาดไปกองขี้เหงื่อผู้ แล้วก็จูดบัดนี้ กวาดไปโลดบัดนี้กะ เปลี่ยนกันกวาดเนาะพ่อแม่พี่น้อง บ่กวาดไปก็ย่านั่นนะ กวาดแต่ขี้เหงื่อพุ่นไปนะ กวาดดีๆนี่ก็ลิ้นอันกวาดแบบนั้นนะอัน ฮักได้แม่อัน พลอยการพาวนะ กวาดเอาแต่ขี้เหงื่อหัน
เยอะบ่มีมานำ อืม
ปัดปัดปัดไปใส่กระโตเนาะ ป้าอากาศร้อนแห้งอะไรอันนี้ บ่ฮ้อนบ่ปบจากพัดลมเลย คันว่าอันบ่ได้เปิดคลิปเนาะ สมมุติว่านั่ง อยู่น้ำนองละล่ะนะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย แบบฮ้อนเอ้าขนาดเลย อืมนี่นี่บอนเสานี่ไง
ก็เลยเข้มมุดตัวนี้
บ่แม่นเสาปัดไปแล้วล่ะ อืมมันนั่นแหละเออ
เอาบ่เข้มมุด
มาเลย
ยันไม่แทงตี
อืมกวาดไปแล้วก็นั่นเด้ ดีกวาดบนนั่นพร้อม
ใครอยากเอามาได้ไหม
มาเอาไม้กวาดมาให้เอื้อยแบบนี้ เจ้าน่ะดีไปเอาขวาดน่ะ ไปเอาขาดเนี่ยดึงดึงเขากัน ดึงเขาไปจูดอยู่ ดึงเอาแต่ขี้เหงื่อเด้ออย่าดึงเอาขี้ดินเพราะฉะนั้นมันบ่ไหม้ อืมกวาดเข้าไป
อืมก็แต่พลอยครับหมอ เอาบ่
อย่ามันบ่แม่นของเฮาดอก มันอันนั้นปานนั้นเลย เดี๋ยวไปซื้อใหม่ก็ได้ เก็บไว้ดีๆเด้อซื้อมาแล้วก็บ่แม่น ถิ่มแบบนี้ได้ บางเทื่อมาคาบมาแต่ทางอื่นก็มี ธงยังสะสองธงนะลิน
ทงดินบล็อก ทงดินบล็อกแตก
บอนอันบอนแก้วนั่นก็
มันลิน
กวาดจุ่มเข้ามาพี่ลินบ่ต้องกวาดไปทางนั้น อืม
จะถืออันนี้ได้
เดี๋ยวดิวันนี้มันกวาดไปบ่เบิด เดี๋ยวเอาอันนี้กวาดกวาดล้ำมันก็สิสะอาด อืม ดึงเข้าไป
ไปแล้วบัดนี้
ไปเอาอันนั้นมาจูดวันนี้ กระไพมา
นั่งจะให้เห็นบอก
อากาศร้อนแห้งเลยบัดนี้ ดังไฟจูดแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้อง กระไพ กวาดเพราะมันบหก แดดมาแล้วบัดนี้ บ่ฮู้ว่าสีใหม่หรือบ่ ขนาดสีใหม่อยู่ดอก เพราะว่ามันก็บ่ได้เปียกปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องฝนมากอะมาบ่ค่อยแห้งปานใด แดดมาแล้วบัดนี้
เด็กผู้ใดเป็นที่สอง
เห็ดย่างสองคนนี่เหรอ วันละน้อย เห็นยังล่ะ เอ้ยบอกให้มัดผมนะบ่ฮ้อนบ่
มันไม่วีมาไทย
บ่มีหวีซ้ำหวีแม่ได้ใส่อยู่ใส่ โอ้ยเนาะ มันก็ฮ้อนแล้วผมก็บ่มัด ไปเชิญเอ้ยมัดแบบนี้เอ้ยยังฮ้อนเลยนี่ แดดมาเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องบัดนี้
ให้เลือกเขียว
พอแล้ว เป็นไปลายนี่บัดนี้
เกือบ เกือบเขียว
ฮ้อนตีน้องลิน <laughs> ฮ้อนแห้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย บ่ไหวแล้วแบบนี้นะ คือได้แช่น้ำเบิดมืออยู่หรอกฮ้อนขนาดนี้สมมุติว่าบ่มีพัดลมอ่ะนะ ได้อาบน้ำแล้วแหละ โดยเนาะพ่อแม่พี่น้องจากคลิปนี้ก็ทั้งน้องเหลก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนโดยกะ มื้อนี้ก็มา ปัดกวาดเดินบ้านอนามัยอนามัยนี่แหละเนาะพ่อแม่พี่น้องโดยเฮ็ดไปโดย จากคลิปนี้ทั้งน้องเหลก็สิขอลาไปก่อน โดยถ้าน้องเหลเว้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายๆโดยก็ขอขอบใจทางพ่อแม่พี่น้อง ทุกท่านที่ รับชมคลิปของน้องแหลตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ความโฆษณาโดยจากคลิปนี้ก็ทั้งน้องแหลก็สิขอลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอกล่าวคำว่าสบายดี